เชิญครับเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าถ้ามี พี่ๆสื่อมวลชนอยู่นะครับก็เราจะพูด อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายโดย ให้พี่โรเบิร์ตนะครับมาพูด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับก็เราจะได้มารับทราบ ด้วยกันทุกคนสำหรับทุกท่านที่ เป็นห่วงพี่โรเบิร์ตนะครับก็ตอนนี้ผม นะฮะอยู่กับพี่แจ๋วภรรยาพี่โรเบิร์ตนะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันทีเดียวนะครับ นะฮะขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ อ่ะนะฮะ อ่ะก็เราจะไม่อะไรเยอะมากมายตอนนี้คนดู สองพัน กว่าแล้วมานะครับ พี่แจ๋วเชิญครับมาเราจะได้ อ่า นี่พี่แจ๋วภรรยาพี่โรเบิร์ตนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า ก่อนอื่นก็ พี่แจ๋วขอบคุณขอบคุณขอบคุณก่อนเนาะขอบคุณแฟนๆพี่แจ๋วคงจะดูคอมเมนต์เยอะเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าพี่แจ๋วเชิญครับ
อ่า ขอบคุณทุก ความห่วงใยคุทุกทุกทุก อ่า ทุกแขนงทุกทักทุกทุกท่านที่
ทุกกำลังใจ
ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พี่เบิร์ดนะคะ แล้วเราก็ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบ
หัวเรียวหัวต่อ
อืม หัวเลี้ยวหัวต่อช่วงวิกฤตจริงๆ ค่ะ เอ่อ เราก็เลยต้อง ต้องออกมาขอ ขอความ ยังไงอะ
ให้ทุกท่านได้เข้าใจ
ให้ให้ใช่ค่ะใช่ใช่ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้เยี่ยมไม่กีดกันไม่ให้แบบงดเยี่ยมงดอะไรแต่ว่า
อ่า
มันอยู่ในช่วงวิกฤต เราอยู่ในช่วงที่แพทย์ เอ่อทีมแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เอ่อก็เลยต้องออกมาพร้อมกับพี่บอลเพื่อ จะได้มาบอกให้ อ่าทุกๆท่านทุกๆกำลังใจได้เข้าใจเราตรงนี้ด้วยค่ะ
ว่า หลังจากวันนี้
ค่ะ
เรา
หลังจากวันนี้ เป็นต้นไปนะคะ เราจะขอ ขอของดเยี่ยม เพราะว่าพี่เบิร์ด
กำลังจะดีขึ้น
กำลังจะดีขึ้น แล้วก็ทีมแพทย์เราต้องปฏิปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อะค่ะ
ครับ
คือแพทย์ตอนนี้ต้องการให้พี่เบิร์ดพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะ อ่าโดโดยโดยที่อ่าการใช้ยาการใช้ยาของแพทย์ด้วย
อืม ครับ
เขาจะต้องพักผ่อนให้ได้เต็มที่
ฮะ
อ่าแล้วก็อ่าในการต้องออกซิเจนน่ะต้องต้องมีตลอดสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเยี่ยมเขาต้องถอดออกมาถอดสายออกซิเจนเพื่อจะต้องลุกขึ้นมานั่งคุยแล้วทีนี้อ่าระดับของออกซิเจนมันก็ทำให้มันมันลดต่ำลงซึ่งมันเป็นอันตรายกับตัวพี่เบิร์ดด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะแพทย์ก็เลยต้องขอขอขอสั่งนะคะคือสั่งทางเราด้วยว่าให้ให้เราแบบ
เคร่งครัด
เคร่งครัดในเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
ใช่ใช่
เพราะบางทีเราไม่ทราบว่าคนมาเยี่ยมนะโอเคมีเจตนาเดียวคือมาให้กำลังใจ
ใช่ เจตนา ถูกต้องค่ะ
แต่เราไม่ทราบว่าบางทีท่านเนี่ย อาจจะเป็นไม่สบายอะไรมาหรือเปล่านู่นนี่นั่นเราไม่ได้ว่าใคร
อืม ใช่ใช่ คือช่วงนี้เขาร่างกายอ่อนแอคือติดเชื้อง่ายได้ง่ายมาก
อืม
ผมพูด
ครับ
ค่ะอย่างนี้เลยคือติดเชื้อ
หน้าผมพูดได้ยัง
ทั้งเอ่อติดเชื้อเออปอดติดเชื้อในกระแสเลือดคือมันติดได้ง่ายมาก
ครับ ใช่
ซึ่งทีมแพทย์จะห่วงตรงนี้มากๆค่ะ
อืม นะครับ ก็ อ่ะ นะครับ ก็พี่แจ๋วคือให้กำลัง ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใช่
นะครับ แล้วก็เหมือนที่พี่แจ๋วบอกว่า อยากจะให้ความร่วมมือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่เบิร์ดแข็งแรงดีขึ้นมา มาเยี่ยมได้เลย
ได้ได้
นะครับ มาเยี่ยมได้เลยนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะไม่ยืดเยื้อนะครับ พี่น้องครับ ผมว่าตอนนี้ทุกคนนะครับ
นั่งก่อน
ก็อยากจะเห็น
นั่งก่อน
พี่โรเบิร์ต
เอาหันไปทางนู้น
เราจะให้พี่โรเบิร์ตนะครับ ขอบคุณถูกต้องครับปาฏิหาริย์ต้องมีจริงใช่ครับ และตอนนี้พี่โรเบิร์ตกำลังจะดีขึ้น ผมอยากจะให้พี่โรเบิร์ตได้พักผ่อนได้เต็มที่ และให้ความร่วมมือกับทาง
ค่ะเถอะไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
คุณหมอทีม ที่เข้ามาดูแล
นิดนึง
นะครับ เพราะเขาขอมาว่า หรือว่าใครอยากจะส่งอะไรมายินดีครับ ยินดีนะครับ เราอยากให้ความร่วมมือกับคุณหมอนะครับ เพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้พี่เบิร์ตต้องพักผ่อนเยอะมากๆนะครับ เพราะตอนนี้พี่เบิร์ตพักผ่อนน้อยมาก เอาละครับ พี่น้องครับ ก็เราขอให้ทุกท่านได้ฟังจากปากพี่เบิร์ตนะครับ แล้วพี่เบิร์ตก็จะพักผ่อนครับ พี่น้องครับ เชิญครับ พี่เบิร์ตครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เมตตาและห่วงใยพวกเรานะ ศิลปินตลกด้วย หรือจะเป็นแฟนคลับด้วยก็ดีนะ ช่วงนี้ที่ต้องออกมาขออนุญาตงดเยี่ยมสักระยะหนึ่งก็เนื่องจาก เราต้องให้โอกาสกับทีมแพทย์พยาบาลเขาได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็อยากจะหายได้กลับมาเจอกับทุกท่านเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วร่วมด้วยช่วยกันเข้าใจกันอย่าโกรธเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวเบิร์ดหายแล้วเบิร์ดจะแจ้งให้ทราบ แล้วค่อยมาเจอกันนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกท่านครับ
อ่าโอเค โอเคนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับนะครับขอบคุณขอบคุณแทนพี่โรเบิร์ตขอบคุณแทนพี่แจ๋วด้วยนะครับ นะครับก็ ปิดและจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะครับใครอยากจะฝากของมาเยี่ยมได้เลยนะครับหรือว่าใครมาแล้วเอาของมามาฝากได้นะครับนะครับแต่ว่าของด งดเจอพี่เบิร์ดนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ